การตอกตะปูที่ไม้ไผ่หรือว่าไม้รวกเรามีวิธีการตอกอย่างไรไม่ให้ไม้ไผ่และไม้รวกแตกแยะแบบนี้ ตะปูเวลาเราตอกลงไปที่ไม้นะครับส่วนมากไม้จะแตกและแยะแบบนี้ครับ และวันนี้ทางช่องวิถีไทยp.channel มีวิธีการแก้ไขเลยครับสวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทยp.channel นะครับวันนี้ผมมีวิธีแก้ไข ไม้เวลาตอกตะปูลงไปแบบนี้ครับไม้ไม่แตกโดยใช้3วิธีนี้ครับ3วิธีนี้แก้ไขไม้เวลาเราตอกตะปูลงไปแล้วไม่แตกครับเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ เวลาเราใช้ตะปูตอกลงไปที่ไม้ไผ่หรือว่าไม้รวกส่วนมากปลายจะแตกแยะๆแบบนี้เราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรในวันนี้ทางช่องวิถีไทยp.channel มี3วิธีในการแก้ไขเวลาเราตอกตะปูลงไปแล้วปลายไม้ไผ่ไม่แตกแยะแบบนี้ครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะตอกตะปูให้ดูอีกหนึ่งตัวนะครับว่าเวลาเราตอกตะปูลงไปแล้วปลายไม้ไผ่ส่วนมากจะแตก ผมได้ทำการวัดไม้เท่ากันหมดทุกอันเลยครับจะได้ไม่ว่าสั้นหรือว่ายาวนะครับ เราจะทำการตอกตะปูลงไปเดี๋ยวดูนะครับปลายไม้ไผ่จะแตกหรือเปล่า นี่ครับเห็นไหมครับส่วนมากไม้ไผ่ก็จะแตกแบบนี้แต่วันนี้นะครับเรามีวิธีการแก้ไขกันแบบง่ายๆเลยครับโดยวิธีที่1เราจะใช้ตะปูตัวหนึ่งนะครับตะปูผมจะใช้ตะปูประมาณนิ้วครึ่งนะครับ แต่จะเป็นตะปูนิ้วครึ่ง2นิ้ว3นิ้วใช้ได้หมดเลยครับ ผมจะทำการลบ ตรงที่แหลมๆของตะปูนี่ครับโดยการใช้ค้อนตอกลงไปก่อนครับ นี่ครับ เราจะตอกตรงปลายแหลมๆของตะปู ให้ตู้ๆแบบนี้เลยครับเห็นไหมครับเนี่ย ให้ไม่มีความคมแล้วหลังจากนั้นนะครับเราจะนำไม้ไผ่มา1อันครับ แล้วเราทำการตอกลงไปเลยครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าไม้ไผ่จะแตกหรือเปล่าครับ นี่ครับ ไม้ไผ่ไม่แตกเลยตะปูโผล่ไหมครับเดี๋ยวเราตอกไปหน่อยก็ได้ครับ ดูนี่ครับตะปูโผล่มาแล้วแต่ไม้ไผ่ไม่แตกเลยเห็นไหมครับ ดูครับเป็นวิธีแก้ไขกันแบบง่ายๆเลยครับและอีกหนึ่งวิธี ผมจะใช้ตะปูนะครับตอกลงไปตรงรอยนี้ครับโดยใช้หัวตะปู เราจะทำให้เปลือกของไม้ไผ่แตกโดยการใช้หัวตะปูตอกลงไปก่อนครับ นี่ครับเราต้องการทำให้เปลือกของไม้ไผ่แตกแล้วเราก็นำตะปูมาตอกลงไปเลยครับ นี่เห็นไหมครับไม้ไผ่ไม่มีความแยะเลยเห็นไหมครับเนี่ย ใช้งานได้ดีเลยครับแบบนี้แล้วอีกหนึ่งวิธีนะครับเราจะใช้วิธีนี้เลยครับ โดยเราจะใช้เลื่อย มาเลื่อยตรงบริเวณที่เราจะตอกตะปูลงไปเลยครับ นี่ครับเราเลื่อยเพื่ออะไรครับเราเลื่อยเพื่อให้เปลือกของไม้แตกนั่นเองครับและหลังจากนั้นเราก็นำตะปูมาตอกตรงรอยที่เราเลื่อยไว้นี่ครับ ดูนี่ครับ ตะปูโผล่มาแต่ไม้ไม่มีรอยแยะเลยเห็นไหมครับใช้ได้ดีเลยครับโดยวิธีนี้ครับ เดี๋ยวดูนะครับเหลือไม้ไผ่อีกหนึ่งอันผมจะทำการตอกด้วยตะปูเลยครับดูที่ครับไม้ไผ่จะแตกหรือเปล่า เดี๋ยวดูนะครับโดยที่เราไม่ใช้3วิธีนั้นนะครับ ตอกลงไปเลยครับ เห็นไหมครับ เราตอกตะปูลงไปที่ไม้ไผ่เมื่อไหร่นะครับไม้ไผ่แตกแน่นอนและแยะแบบนี้เลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้3วิธีนี้นะครับโดยวิธีที่1นะครับเราใช้วิธีการทำให้ตะปูหรือว่าปลายตะปูที่เราทำการตอกปลายตู้แล้วตอกตะปูลงไปเลยครับไม้ไผ่ไม่มีการแตกแน่นอนครับเห็นไหมครับและอีกหนึ่งวิธีโดยการใช้หัวตะปูตอกลงไปที่ผิวของไม้ทำให้ผิวของไม้แตกก็ใช้งานได้ครับและใช้การได้แน่นอนไม้ไผ่ไม่แตกเลยครับและอีกหนึ่งวิธีโดยการเลื่อยผิวของไม้ไผ่โดยการเลื่อยแบบนี้นะครับทำให้ผิวของไม้ไผ่ตรงนี้แตกก่อนนะครับแล้วตอกตะปูลงไป ไม้ของเราไม่แตกเลยครับเห็นไหมครับและคลิปนี้ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทยp.channel ได้นะครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับในการตอกตะปูไม้ไผ่ไม่แตกแน่นอนและไม่แยะเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทยp.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทยp.channel ครับผม3วิธีในการตอกไม้ไผ่หรือว่าไม้ลวกไม้ไม่แตกและไม่แยะแน่นอนครับ